สงกรานต์ผ่านไป ขอให้เรื่องราวร้ายๆเสนียดจันไร จงไหลไปกับสายน้ำในช่วงสงกรานต์ด้วยนะโยม เสนียดจันไรคนจันไรขอให้ไหลไปตามสายน้ำพ้นไปจากชีวิตเราด้วยนะโยมเรื่องราวเสนียดจันไรเหตุการณ์เสนียดจันไร บุคคลเสนียดจันไรอะไรต่างๆที่เป็นความจันไรทั้งหลายขอให้ไหลผ่านไป โดยเฉพาะใจที่เป็นจันไรของเราเองจิตใจที่เป็นเสนียดเป็นจันไรของเราเองจิตใจที่ท้อแท้จิตใจที่หดหู่จิตใจที่มีราคะจิตใจที่มีโทสะพยาบาทอาฆาตจองเวรง่วงเหงาหานอนเสื่องซึมไม่รู้จักที่จะภาคเพียรอะไรขอให้จิตใจที่เป็นเสนียดจันไรของเรานี่แหละที่เป็นตัวร้ายทั้งหลายที่ดึงคนเสนียดจันไรเข้ามาสู่ชีวิตเมื่อเราเป็นคนจันไรคนจันไรก็จะเข้ามาสู่เราได้ง่ายเหตุการณ์จันไรก็จะเข้ามาสู่เราง่ายๆเพราะเราได้สร้างความจันไรได้สร้างเหตุจันไรให้เกิดขึ้นกับใจของเราเองเสียแล้วเหตุที่ไม่ดีที่ใจเราก็จะดึงความเสนียดจันไรดึงเข้ามาขอให้สงกรานต์ปีนี้จิตใจของเราที่เป็นความเสนียดจันไร จงไหลไปกับสายน้ำมีความภาคเพียรให้มากขึ้นจิตใจเข้มแข็งมากขึ้นอดทนมากขึ้นมีเหตุมีผลมากขึ้นไร้สาระให้น้อยลง บัดนี้สงกรานต์ผ่านไป ขอให้สายน้ำ ช่วงสงกรานต์พัดพาสิ่งที่เป็นเสนียดจันไรให้พ้นไปพ้นไปพ้นไป โดยเฉพาะจิตใจของตนเอง ขอให้มีกำลังภาคเพียรมีเหตุมีผล รู้ธรรมของพระพุทธเจ้าให้มากขึ้น ขอเจริญพรเป็นกำลังใจช่วงสงกรานต์ ขอให้เราได้พ้นจากความเป็นนักโทษเสียที หลายคนที่เป็นนักโทษ นักโทษคือชอบโทษชอบโทษคนนั้นชอบโทษคนนี้ชอบโทษสิ่งนั้นสิ่งนี้โทษไปเรื่อยโทษทุกสิ่งทุกอย่างจนลืมหันกลับมามองตนเอาเวลาไปโทษคนนู้นโทษคนนี้โทษเสียจนคนทั้งหมดในโลกผิดไปหมดสิ่งทุกอย่างในโลกผิดไปหมด ลืมหันกลับมาดูตนว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยคือต้นเหตุแห่งการคิดการพูดการทำจึงเกิดเหตุต่างๆแม้เราจะมองไม่เห็นว่ามันเกิดเหตุมาจากไหนแต่วันนี้เราเห็นผลเห็นผลโดยที่เราไม่รู้ว่าเหตุมันเกิดมาจากไหนแต่พระพุทธเจ้าสอนไว้ว่าเหตุเกิดมาจากการคิดการพูดการทำของเรานั่นเองงั้นเมื่อเราใช้เวลาทั้งชีวิตไปโทษคนนั้นโทษคนนี้ก็เหมือนกับผูกมัดไว้ผูกมัดความรู้สึกผูกติดไว้ว่าคนนั้นผิดคนนี้ผิดผูกมัดตัวเองไว้กับโซ่ตรวนเส้นใยกับความคิดของตัวเองว่าคนนั้นผิดคนนู้นผิด ไปเรื่อยเลยโดยไม่ได้ใช้เวลาจากการที่ไปโทษคนอื่นหันกลับมามองตนหันกลับมาดูตนว่าเรากำลังคิดพูดและทำสิ่งที่ดีอยู่หรือเปล่าเลยกลายเป็นว่าความโศกเศร้าของชีวิตที่มากมายก็เกิดจากการมัดตัวเองไว้กลายเป็นนักโทษ และไม่ใช่นักโทษชั้นดีด้วยเป็นนักโทษที่มักจะโทษแล้วก็ผูกมัดเข้าไปเรื่อยมัดเข้าไปเรื่อย เป็นนักโทษที่กำลังมัดตัวเองไม่มีอิสระทางความคิดเลยฉะนั้นถ้าวันนี้เรามีโอกาสได้ศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้าขอให้พิจารณาว่าเรานั่นแหละคือต้นเหตุแห่งความเป็นผู้ที่ก่อให้เกิดเหตุทั้งหลาย ที่เกิดขึ้นกับตัวเราในทุกวันนี้เพราะมันบ่มเพาะมาเนิ่นนานหลายภพหลายชาติวันนี้เลิกโทษคนนั้นเลิกโทษคนนี้เราจะไม่เป็นนักโทษ เราจะไม่เป็นคนชอบโทษแต่เราจะหันกลับมาดูตนพิจารณาตนเพื่อแก้ไขตน และจะได้มีชีวิตที่เจริญในการเบื้องหน้า เมื่อไม่เสียเวลาในการไปโทษคนนั้นคนนี้สิ่งนั้นสิ่งนี้ ขอให้วันนี้เราทุกท่านจงพ้นจากความเป็นนักโทษ หันกลับมาดูตนพิจารณาตนเพื่อแก้ไขตน ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ ขอก่อพระเจดีย์ทราย ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เพื่อบอกกับใจตัวเองว่า วันนี้ไม่ทราบว่าข้าพเจ้าไปผูกเวรผูกกรรมใครไว้เท่าจำนวนเม็ดทรายในมือนี้บ้างหรือเปล่า เกิดมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติไปผูกเวรผูกกรรมผูกติดผูกยึดอยู่กับอารมณ์ใดๆ ที่เครียดแค้นใคร ข้าพเจ้า ขอก่อพระเจดีย์ทราย เพื่อจะบอกใจตัวเองว่า พอแล้ว ขอให้สิ่งที่มันผูกติดอยู่ในใจไม่ว่าจะชาติละหนึ่งเม็ดผูกติดกับใครหรือว่าใครที่ผูกติดกับข้าพเจ้าจองเวรข้าพเจ้า บางทีเราไม่ได้ก่อเวรก่อนแต่เขารู้สึกหมั่นไส้เขารู้สึกไม่ดีต่อเราก็ผูกเวรกับเราโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวก็มีข้าพเจ้าขอก่อพระเจดีย์ทรายเพื่อที่จะบูชาพระพุทธเจ้าขอทำความดีตามที่พระพุทธเจ้าได้ทำสะสมชาติละเล็กชาติละน้อยอารมณ์ละเล็กอารมณ์ละน้อยเพื่อเห็นสัจจะความเป็นจริงว่า ไม่ควรมีใครอิจฉาใครไม่ควรมีใครอาฆาตพยาบาทจองเวรใคร ขอก่อพระเจดีย์ทรายช่วงเทศกาลสงกรานต์เพื่อเตือนใจตัวเอง และขออโหสิกรรมขอถอนคำจองเวรทั้งปวงไม่ขอจองเวรใครๆทั้งสิ้น ข้าพเจ้า หากผูกเวรใครมากี่ภพกี่ชาติก็ตามที ขอให้ทรายนี้เป็นเครื่องเตือนใจว่าจะเนิ่นนานแค่ไหนจำนวนชาติจำนวนเม็ดจำนวนอารมณ์ที่ผูกติดมายาวนานแค่ไหนก็ตามที ขอไม่จองเวรใครๆอีกต่อไปและขอให้ใครๆทั้งหลายจองเวรข้าพเจ้าอยู่ ก็ขอเลิกการจองเวรซึ่งกันและกัน เห็นข้อดีของกันและกัน มองข้อดีของกันและกันพยายามให้อภัยในข้อเสียของกันและกันช่วยตักเตือนกันไปทุกภพทุกชาติ วันนี้ขอก่อพระเจดีย์ทรายเพื่อเตือนใจขอบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอเป็นสิริมงคลในการดำเนินชีวิตด้วยการเตือนใจตนไม่ขอจับผิดใคร ขอดูตัวเองพิจารณาตัวเองแก้ไขตัวเองและขอให้ตัวเอง เจริญเจริญขึ้นทุกวันทุกวัน อายุวันโนสุขังพรังเทิน วันนี้ขอให้คนที่เข้าใจผิดกัน เข้าใจกันให้ถูกเสียที อย่าเข้าใจผิดกันอีกต่อไปเลย ให้เข้าใจให้ถูกว่าคนบางคนเขาก็เข้าใจคนอื่นผิดแบบนั้นเอง อย่าเข้าใจผิดกันอีกต่อไปเลย บางคน ก็เกิดมาพร้อมกับความเข้าใจผิดคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ต่อให้พยายามอยู่ในสภาพแวดล้อมดีขนาดไหน บางคนก็ไม่สามารถที่จะมองคนอื่นถูกได้ เราต้องเข้าใจให้ถูกว่าคนบางคนเขาเกิดมาเพื่อที่จะเข้าใจคนอื่นผิด ถ้าวันนี้เราเข้าใจว่าคนที่เขาเข้าใจคนอื่นผิดเป็นการเข้าใจคนอื่นถูก บางทีเราก็เข้าใจผิดตามเขาไปด้วย แล้วก็อยู่ในสภาพแวดล้อมของคนที่เข้าใจผิดโดยที่คิดว่าเขาเข้าใจถูกแล้วเราก็เข้าใจผิดตามคนที่เข้าใจผิดไปด้วยนั้นไม่ดีเลยวันนี้เราไม่สามารถจะไปเปลี่ยนแปลงให้คนที่เข้าใจผิดเข้าใจถูกได้ แต่เราก็พยายามช่วยเขาเต็มที่แต่ถ้าช่วยไม่ได้จริงๆเราก็ต้องเข้าใจให้ถูกว่าคนที่เข้าใจผิดเขาก็เป็นคนเข้าใจผิดอยู่แบบนั้นอยู่เรื่อยๆจึงขออวยพรให้วันนี้ขอให้คนที่เข้าใจกันผิดเข้าใจกันถูกเสียทีคือเข้าใจให้ถูกว่าบางคน ก็ไม่มีทางหรอกที่จะเข้าใจคนอื่นถูกได้ ก็ขอให้เราตั้งใจตั้งจิตของเราให้มั่นคงเข้าไว้ต่อให้อยู่ในสภาพแวดล้อมของคนเข้าใจผิดอย่าให้เขาดึงเราให้เข้าใจผิดตามเขาไปด้วยได้ ชีวิตเราจะต้องเป็นไปในเส้นทางที่ดีชาตินี้จะต้องเข้าใจให้ถูกเข้าใจให้ตรงต่อให้เราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีขนาดไหนเราก็จะต้องดีให้ได้ตามสภาพของจิตที่เราเข้าใจสิ่งใดๆไม่ผิดเราจะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างให้ถูกถูกตามธรรมถูกตามวินัยถูกตามความถูกต้องขออวยพรให้วันนี้คนที่เข้าใจผิดกัน เข้าใจกันให้ถูกเสียที ว่าโลกนี้ก็เป็นแบบนี้เองไม่มีใครเข้าใจอะไรถูกได้หมดหรอก จึงขอเจริญพรเป็นกำลังใจ ใครที่ช่วงนี้ชีวิตกำลังเซเซ จะล้มจะล้มต้องตั้งสติเยอะหน่อยนะโยม มันก็มีบ้างแหละในช่วงเวลาที่ชีวิตขาลง บางทีก็ขาขึ้นมาตั้งพักใหญ่ๆ แต่ช่วงขาลงเซเซจะล้มนี่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องจิตใจ คนที่เขาจ้องจะเหยียบ ก็มีอยู่ อย่าเซให้เขาเห็น ยังไงก็ต้องแซงแกล้งทำเป็นแข็งแรงไว้ก่อน จริงๆนะ คนที่คอยจ้องจะเหยียบคอยจะซ้ำเติม บางทีก็อาจจะไม่ใช่คนไกลบางทีก็พี่ๆน้องๆกันเองนั่นแหละ ก็เหยียบย่ำพี่น้องกันเองสายเลือดกันเองก็มีเยอะ งานช่วงเวลาที่เซ เวลาที่กำลังมีทุกข์ กำลังมีปัญหาชีวิต บางครั้งไปเล่าให้คนอื่นฟังมากนัก เขาก็จ้องจะสมน้ำหน้าก็มีอยู่เยอะอยู่ คอยจ้องจะเหยียบก็มีเยอะอยู่ บางทีการ ได้มาตั้งสตินิ่งๆพิจารณา ว่าปัญหานั้นมีต้นเหตุมาจากอะไร และเราเป็นต้นเหตุจริงๆเราคือต้นเหตุหลักเราจะไม่โทษใคร นะเราจะมามองตนพิจารณาตนและแก้ไขที่ตนเพราะเราแก้คนอื่นไม่ได้อยู่แล้ว ยังไงเมื่อต่อให้เราดี 99% เขาก็จะมองส่วนที่ไม่ดี 1% เพราะเขาไม่ชอบเรา นะหรือว่าคนที่เขารักเราต่อให้เรา ไม่ดี 99% เขาก็จะมองส่วนดี 1% ที่เรามีอยู่ดี นะจะไปเปลี่ยนคนอื่นไปแก้ไขคนอื่นยากนะช่วงนี้หันกลับมามองตน พิจารณาอยู่เสมอว่า นะบางทีไปเล่าให้คนอื่นฟังนักในเรื่องถึงคราวที่เรากำลังทุกข์ จะมีสักกี่คนที่เข้าใจ จะมีสักกี่คน ที่พร้อมจะทุกข์กับเราไปด้วยพร้อมจะเข้าใจกับเราไปด้วยนะไม่ใช่พร้อมจะทุกข์ถ้าพร้อมจะเข้ามาทุกข์ด้วยเนี่ยเลยมีคนร้องไห้เพิ่มขึ้นไม่ดี พร้อมจะเข้าใจ และพร้อมจะหาทางออก แก้ปัญหา จะมากจะน้อย ก็พยายามช่วยกันแก้กับเราไปมันจะมีคนอย่างนี้สักกี่คนไม่รู้ เขาจะใส่เกลือ หรือว่าเขาจะทำแผลจะทายาให้เราในช่วงที่เราไปเปิดแผลให้เขาดูไปเล่าความทุกข์ให้คนอื่นฟังเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าเราจะเจอคนทาเกลือหรือว่าเจอคนทายา งั้นช่วงเวลาของความทุกข์ของชีวิต ต้องตั้งสติเยอะๆตั้งสติมากๆเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอยู่มันก็เป็นเส้นกราฟของชีวิตแหละมันก็มีช่วงขาลงมีช่วงขาขึ้น แต่บางทีมันก็ลงนานหน่อย บางทีมันก็ขึ้นน้อยหน่อย มันเหมือนกับไฟเขียวเราอยากจะให้เขียวนานๆบางทีเขียวแป๊บเดียวบางทีก็แดงนานกว่าเขียว มันก็เป็นธรรมดาทุกไฟแดงทุกแยกมันก็เป็นแบบนี้ทุกช่วงเวลาของชีวิตก็เป็นแบบนี้ นั่นก็ขอเป็นกำลังใจฝ่าฟันสู้ปัญหาด้วยสติปัญญา ธรรมะของพระพุทธองค์ช่วยได้อย่ากระโตกกระตากไป คนรอจ้องจะเหยียบรอสมน้ำหน้า มีอยู่เยอะบางทีไม่ใช่ใคร พี่น้องสายเลือด ก็ทำพี่น้องกันเองก็มีเยอะเหมือนกัน ก็ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ ขอให้วันนี้วันเริ่มต้นแห่งการทำงานขอให้ชีวิตของเราทุกท่านอย่ามืดแปดด้านขอให้มีความสว่างทุกด้านมีความสว่างทุกทิศด้วยแสงธรรมะของพระพุทธเจ้าแสงแห่งศีลที่เราต้องมีศีลแสงแห่งสมาธิที่เราจะต้องตั้งใจรักษาศีลอันเป็นเหตุให้เกิดสมาธิ และเมื่อมีสมาธิก็เจริญปัญญาด้วยการพิจารณาให้เห็นไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาขอให้วันนี้จงเป็นชีวิตที่มีแสงแสงทุกแสงก็มีความร้อนอย่าให้แสงเกิดความร้อนแก่ตัวเราจงอยู่ในระยะในระดับที่ไม่ให้เกิดแสงจนเกิดโทษแก่ตัวเองบางครั้งโด่งดังบางครั้งมีชื่อเสียงบางครั้งมีแสงแล้วก็ร้อนตัวร้อนอกร้อนใจร้อนชีวิตขอให้วันนี้จงมีแสงที่ปลอดภัยจงเป็นแสงแห่งศีลแสงแห่งสมาธิแสงแห่งปัญญาวันนี้ใครที่เจอปัญหาชีวิตอยู่ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างจงมีแสงอยู่รอบตัวมีแสงอยู่รอบทิศมีแสงแห่งชีวิตมีแสงแห่งสติปัญญาค่อยๆตั้งใจ ทำไปค่อยๆตั้งสติในการใช้ชีวิตในการคิดการพูดการทำบางครั้งด่วนคิดด่วนพูดด่วนทำก็เกิดโทษเกิดภัยจากการที่ไม่ได้ตั้งใจตั้งสติในการคิดพูดและทำนั่นเองขอให้วันนี้อย่ามืดแปดด้านอย่ามืดแปดด้านขอให้ทุกด้านจงสว่างไสวในชีวิตของเราทุกๆท่านด้วยแสงแห่งธรรมะของพระพุทธเจ้าและระวังแสง จะทำให้ตัวเองต้องร้อน ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ อภิวาทนสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง วันนี้ขออวยพรให้ ลดแรงกระทบกระทั่งให้ได้ ในการใช้ชีวิตร่วมกัน มองเห็นรังไข่ ก็นึกถึงว่าเราทุกคนเนี่ยล้วนแต่เป็นคนบอบบาง หลายคนบอบบาง กับการถูกบูลลี่เรื่องสีผิวหลายคนบอบบางกับการถูกบูลลี่ เรื่องภูมิภาคที่ตัวเองอาศัย หลายคนบอบบางเรื่องฐานะการเงินหลายคนบอบบางเรื่องนู้นบอบบางเรื่องนี้เราทุกคนเป็นไข่คนละใบ ที่มันพร้อมจะกระทบกระทั่งกันแตกได้ แต่วันนี้มองเห็นรังไข่ที่มันประคับประคองไข่ทุกใบไม่ให้กระทบกระทั่งกันแตกได้ วันนี้ ขอให้ทุกๆแรงกระทบกระทั่งขอให้จิตใจของเราทุกคนจงเป็นจิตใจที่ถ้อยทีถ้อยอาศัยลดแรงกระทบกันเราทุกคน บอบบางมาก เราทุกคนพร้อมที่จะกระทบกระทั่งกันให้แตกหักเสียหายในมุมใดมุมหนึ่งได้หมดเลย วันนี้ขอให้ใจของเราทุกคนเป็นเหมือนกับลังกระดาษที่ใส่ไข่ เป็นการซอฟไม่ให้ไข่กระทบกัน วันนี้เราทุกคนที่ทำงานร่วมกันใช้ชีวิตร่วมกันและไม่กระทบกระทั่งกันจนกระทั่งชีวิตต้องแตกต้องหักกันไป เพราะว่าจิตใจของเรามีธรรมะดีพอขอให้เราทุกคนได้เจอคนที่ซอฟอารมณ์เจอคนที่เข้าใจเราเจอคนที่พร้อมที่จะทำให้เราไม่กระทบกระทั่งจนแตกจนหักไปขอให้วันนี้จงเป็นวันที่ดีเจอคนดีและจิตใจของเราต้องดีให้มากพอที่เรารอดมาได้ทุกวันนี้ก็เพราะใจเรามีแรงซอฟมากพอที่จะไม่กระทบกระทั่งกันจนแตกเหมือนไข่หลายๆใบ เรามีจุดอ่อนพร้อมที่จะแตกหักได้ในหลายๆเรื่อง จึงขอเป็นกำลังใจขอให้วันนี้ชีวิตอย่าได้แตกอย่าได้หักอย่าได้พังอย่าได้ทลายอย่าได้เสียอย่าได้หายขอให้ มีอะไรหลายๆอย่างโดยเฉพาะใจตัวเอง มาทำให้ชีวิตของเราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขแบบชนิดที่ไม่ต้องแตกต้องหักต้องพังกันไปสามัคคีรักใคร่กลมเกลียวอายุวันโนสุขังพลังเทิน มันจะมีคนอยู่ประเภทหนึ่งจริงๆนะโยม ที่ใช้มีดแทงคนอื่นเขา แล้วก็กลับมาถามเขาว่า เป็นอะไรมากไหม ในช่วงบางอารมณ์ของคนนะโยม การที่คิดจะทิ่มแทงคนอื่นด้วยคำพูดทิ่มแทงด้วยวาจาทิ่มแทงด้วยสายตาทิ่มแทงด้วยกิริยาทิ่มแทงด้วยการใช้พรรคพวก เข้าไปทิ่มแทงคนอื่นเขา บางอารมณ์เนี่ย มันก็ทำแบบนั้นจริงๆนะ แต่พอวันหนึ่งเนี่ย หมดพรรคหมดพวกหมดยศหมดศักดิ์ สิ้นดีทุกอย่าง การที่จะต้องกลับมาสำนึกว่าครั้งหนึ่งเคยทิ่มแทงคนอื่นไว้เนี่ย มันจะเหมือนกับมีมีดอีกเล่มหนึ่งเนี่ยที่มาแทงตัวเองแทงซ้ำแทงซ้ำแทงซ้ำ แทงตัวเองซ้ำซ้ำซ้ำแล้วซ้ำอีก การที่ไปทิ่มแทงคนอื่นไว้แล้วไปถามเขาว่าเป็นอะไรมากไหม มีคนประเภทนี้แบบนี้อยู่จริงๆบนโลก ฉะนั้นถ้าหากว่าวันนี้อารมณ์ชั่ววูบหรืออารมณ์บางอารมณ์ที่มันทำให้เรารู้สึกว่าการแย่งชิงยศแย่งชิงทรัพย์แย่งชิง อะไรที่พอจะแย่งชิงกันในโลกนี้เนี่ย พอถึงวันหนึ่งขึ้นมาจริงๆ พอจิตสำนึกของเรามันเติบโตขึ้นมาณจุดจุดหนึ่ง ตรงนั้นแหละโยมจะมีมีดอีกหลายเล่มที่มาทิ่มแทงตัวเองว่านาทีนั้นเนี่ย ทำไมถึงทำคนอื่นเขาได้ขนาดนั้น และจะรู้สึกเจ็บปวดไปยันตาย และลมหายใจสุดท้ายไม่แน่นะ มีดเหล่านี้ที่เคยแทงคนอื่นไว้มันอาจจะกลับมาทิ่มแทงจิตวิญญาณของตัวเองจนไปสู่ทุคติ ตกนรกไปก็ได้เห็นมีดวันนี้ก็ขอเป็นข้อคิด สักนิดหนึ่งขอเจริญพรเป็นกำลังใจ เห็นยางวงเส้นนี้ก็นึกถึงชีวิตติดลบของหลายๆคนขอให้ชีวิตหยุดติดลบเสียทีติดบวกบ้างก็ดีเหมือนกันนะ พรุ่งนี้ไปทำงานขอให้ความมุ่งมั่นความตั้งใจที่ชีวิตติดลบมีแรงสปีดให้พุ่งไปข้างหน้าอย่างแรงหลายคนที่ไม่ได้เริ่มต้นจากจุดสตาร์ทแบบนี้หลายคนมีชีวิตที่ล้ำหน้าไปกว่าคนอื่นตั้งเยอะแบบนี้แต่สำหรับหลายคนชีวิตติดลบแบบนี้แต่เชื่อเถอะหลายครั้งที่เราเห็นหลายคนที่ติดลบเรื่องการเงินแต่เขาก็มีความภาคเพียรพยายามจนกระทั่งพุ่งไปข้างหน้าได้เร็วกว่าความจนนั่นแหละบีบคั้นความจนนั่นแหละเป็นข้อต่อรองที่ทำให้เขาได้สู้มากกว่าคนอื่นความที่ไม่ฉลาดนั่นแหละที่เขาขวนขวายได้มากกว่าคนที่ฉลาดอยู่แล้วและประมาทในชีวิตเหมือนกระต่ายกับเต่าที่มีแรงพยายามต่างกันท่านทั้งหลายพรุ่งนี้ขอให้ทุกๆการงานที่ไปทำหลายคนที่ติดลบติดบวกเสียทีด้วยความมุ่งมั่นความพยายามวิริยะอุตสาหะของเราเองอย่าไปหวังพึ่งใครหลายคนที่ติดลบถอยหลังอยู่ก็ดีเหมือนกันเราจะใช้แรงสปีดตัวนี้แหละในการผลักดันให้พุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วและมั่นคงขอให้ทุกๆความตั้งใจจงมีแรงผลักดันชีวิตติดลบไม่เป็นไรแต่ขอให้พุ่งไปให้ไกล ไกล ทุกๆความสำเร็จขอให้อยู่แค่เอื้อมขอให้ทุกๆความตั้งใจมีแรงสปีดมีแรงมุ่งมั่นมีแรงพุ่งทะยานไปข้างหน้าด้วยความอดทนจึงขอเป็นกำลังใจกับยางวงที่เห็นชีวิตติดลบขอให้ติดบวกเสียทีหนึ่งนะ ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ วันนี้ขออวยพรให้เจอคนใจเย็นๆขอให้เราใจเย็นๆเห็นไอน้ำที่ติดอยู่ข้างถัง ก็ทำให้นึกถึงว่า น้ำแข็งที่อยู่ข้างใน เย็นมาจนเป็นไอน้ำที่จับอยู่ข้างนอก วันนี้ขอให้เจอ เจ้านายลูกน้องพี่น้องเพื่อนฝูงที่ใจเย็นๆด้วยการทำตัวเราให้เย็นๆบางคนเย็นข้างในจนกระทั่งเย็นออกมาถึงข้างนอก ขอให้เจอคนใจเย็นๆที่ใจเขาเย็นใจเขาดีจนกระทั่งเผื่อแผ่ความเย็นออกมาถึงข้างนอก ถ้าใครเป็นลูกน้องขอให้เจอเจ้านายที่เย็นที่ใจเจ้านายและเย็นมาถึงลูกน้องอย่างเราใครที่เป็นเจ้านายก็ขอให้เย็นที่ใจเราจนกระทั่งเย็นไปถึงลูกน้องเย็นไปถึงเพื่อนร่วมงานขอให้ไอเย็นวันนี้ที่เห็น เป็นเครื่องเตือนใจ ว่าขอให้เราทุกคนอย่าเย็นเพียงลำพังเย็นจนคนอื่นสามารถสัมผัสความเย็นได้สามารถที่จะรับรู้ถึงความเย็น เรา ขอให้เจอคนใจเย็นวันนี้ชีวิตขอให้เย็นเย็นร่มเย็นเย็นนอกเย็นในเย็นกายเย็นใจเย็นชีวิตเย็นจิตวิญญาณเย็นจนกระทั่งว่าชีวิตนี้ สะสมความเย็นกายเย็นใจจนถึงลมหายใจสุดท้าย และถึงซึ่งพระนิพพานไม่ช้าไม่นานในกาลเบื้องหน้าด้วยกันทุกๆคนอายุวัณโณสุขังพลังเทิน เห็นไม้เลื้อยวันนี้ขอให้วันนี้ท่านทั้งหลายได้เจอคนที่เกรงใจ ยิ่งสนิทเท่าไรยิ่งต้องเกรงใจให้มากเท่านั้นเห็นไม้เลื้อยไม้รัดเวลาพอเข้าไปอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่เขามักจะมัดและรัดต้นไม้ใหญ่จนบางครั้งต้นไม้ใหญ่เนี่ย ตายก็มี ขอให้หลายๆคนที่เข้ามาอยู่ในชีวิตเราอย่ามารัดอย่ามามัด อย่ามาดูดน้ำเลี้ยงจากเราจนกระทั่งว่าเราเองก็ย่ำแย่ หลายคนที่คุ้นเคยกับใครก็ไม่ได้เคยเกรงใจยิ่งคุ้นเคยยิ่งต้องเกรงใจยิ่งคุ้นเคยยิ่งจะต้องให้ความสำคัญว่าเขามีบุญคุณกับเราเรายิ่งจะต้องเกรงใจวันนี้หลายคนที่อยู่กับคนที่ไม่ค่อยเกรงใจและเมื่อมารัดมามัดมาเลื้อยอยู่ในชีวิตเราก็ขอให้อาศัยซึ่งกันและกันเราได้ประโยชน์จากคุณบ้างคุณได้ประโยชน์จากเราบ้างเมื่อเราได้ประโยชน์ซึ่งกันและกันก็เลี้ยงดูกันเติบโตไปพร้อมๆกันอย่าให้ต้นใดต้นหนึ่งต้องตายไปต้นที่เป็นต้นแม่ที่มีคนเข้ามาอาศัยและ กำลังเลื้อยกำลังกินอยู่ด้วยกันก็ยังจะต้องอยู่ได้ต้นที่มารัดมามัดมาอาศัยเขาอยู่ก็ยังจะต้องอยู่ได้ร่วมกันไป ยิ่งอยู่กับคนที่เขาดียิ่งจะต้องเกรงใจหลายคนที่ไม่ค่อยเกรงใจคนดีคนดีก็หมดกำลังเหมือนกันบางครั้งคนดีหรือต้นไม้ใหญ่ ก็ไม่ได้คิดจะทำร้ายใครแต่บางทีก็ต้องตายไปเพราะ คนที่ไม่ได้เกรงใจมาเบียดเบียนชีวิต ให้ชีวิตของเขาเนี่ยจะต้องตายไปก่อนกาลเวลาที่เหมาะที่ควร วันนี้ขอให้ชีวิตเราทุกท่านได้เจอคนดีเจอคนที่เกรงใจและยิ่งต้องเกรงใจยิ่งคุ้นเคยมากเท่าไหร่ยิ่งต้องเกรงใจมากเท่านั้นขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีอยู่กับคนที่ดีเพื่อรักษาคนดีและให้ความดีคุ้มครองทั้งผู้ที่มาอาศัยและผู้ที่ได้ให้เขาอาศัยอยู่ร่วมกันไปเติบโตรุ่งเรืองเจริญไปพร้อมๆกัน อายุวันโนสุขขังพลังขอเจริญพรเป็นกำลังใจ เดี๋ยวมอบรางวัลแชมป์นักวิ่งแนวดิ่งหน่อย กี่ชั้นนะวันนั้นที่พาแม่ลงมา
36ค่ะ
36ชั้น
36ชั้นค่ะพระอาจารย์
พาแม่วิ่งลงมาในวันแผ่นดินไหว36ชั้นโอ้โหตะวันนี่ถือว่าเป็นนักวิ่งแนวดิ่งเลยนะ บันไดบางทีทำเป็น3ขั้นเป็นขั้นเดียวเลยใช่ไหม มอบแชมป์ก่อนแชมป์ก่อนแชมป์ แหมต้องขอบคุณธรรมชาติของร่างกายนะเวลาไฟไหม้แผ่นดินไหวเนี่ยคนแบกตุ่มน้ำได้ใช่ไหมแบกตู้เย็นได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะพระอาจารย์ณเวลาที่ณนาทีนั้นคือนาทีชีวิต
วันนั้น เสียดายไม่ได้แบกแม่ลงมาวันนั้นอะ ตะวันวิ่งไปไกลมากเลยหันกลับมาเอ้าแม่ไปไหนเอ้ายังวิ่งกลับไปรับแม่มาอีก โอ้โห ลงมาจากชั้น36ตึกมี40กว่าชั้นเนาะ
41ชั้น
41ชั้นแล้วก็วิ่งเวียนลงมาตามทางบันไดหนีไฟอะนะ
ค่ะ
โอ้โห
คือพอเสียงเริ่มดังทุกคนเริ่มออกจากห้อง
เนี่ย
บางคนอุ้มลูกที่แบบเดือน2 เดือนนะคะวิ่งตามกันมาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่รู้จะช่วยเขายังไงคือว่าณนาทีนั้นคือเห็นเขาแต่เราก็วิ่งหนีแล้ว
แล้วตอนนั้นอะไซเรน ตอนนั้นไซเรนที่เป็นสัญญาณเตือนก็ยังไม่มีด้วยใช่ไหม
ไม่มีค่ะ เขากลัวคนจะแตกตื่นจากคอนโด
เนี่ยที่พระอาจารย์ชวนคุยถึงว่านาทีนั้นน่ะมันเป็นนาทีที่มันเหมือนกับเขามาทดสอบจิตเราแล้วว่าที่เราฝึกมาจนอายุ50กว่าเนี่ย ตอนนาทีสุดท้ายเนี่ยเราไม่รู้ว่าไอ้ตึก40กว่าชั้นมันจะโครมลงมาไหมอ่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นมันนึกถึงบุญกุศลอะไรไหมนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไหม หรือว่านึกถึง
จิตยังมีความกลัวอยู่ค่ะนึกถึงลูกไม่นึกถึงสมบัติเลยค่ะคือณเวลานั้นน่ะไม่ต้องการอะไรทุกสิ่งอย่างนอกจากชีวิตที่รอดลงไปแล้วถ้าตึกนั้นน่ะถล่มลงมาเนี่ยมีความรู้สึกว่าเราต้อง
ลูก นึกถึงสมบัติ เห็นไหม เนี่ย
ลงไปให้ได้อะ
เนี่ยเห็นไหมธรรมชาติของจิตเราอะ ต่อให้ฝึกมาหรือไม่ฝึกมาก็ตามทีพอนาทีสุดท้ายอะมันจะตีกรอบแคบแคบลงมาจากเดิมที่จิตเรามันคิดเรื่องสมบัติเรื่องที่ดินเรื่องพี่น้องทะเลาะกันเรื่องอะไรแต่
ค่ะ
พอนาทีสุดท้ายนะ มันจะนึกถึงแบบอะไรที่มันโฟกัสที่สุดอะ มันเหมือนเวลาคนตกใจเวลาอุทานออกมาปุ๊บเนี่ยคำอุทานนั่นแหละมันเหมือนกับจิตลักษณะนั้นไม่เป็นจิตที่เสแสร้ง มันไม่มีเวลาไปปรุงแต่งอะไรมันจะเอาสิ่งที่คุ้นเคยโพล่งออกมาจากปากงั้นจิตเราก็เช่นเดียวกันนะ
คือวิ่งลงมาคิดถึงแต่ตะวันค่ะพระอาจารย์จะเรียกแต่ตะวันตลอดวิ่งลงมาตะวันตะวันเร็วตะวันเร็วลูกเร็วพอ
ทั้งชีวิตมันสะสมอะไรมา มีลูกสองคนแต่เรียกคนเดียว
วิ่งไปแล้วก็มองลงไปข้างล่างว่าเมื่อไหร่จะถึงข้างล่างสักทีเมื่อไหร่จะถึงชั้นหนึ่งสักทีพระชั้นค่ะ
อ้าวแชมป์โลกแนวดิ่ง36ชั้นพาแม่ลงมาได้ปลอดภัย อาศัยว่าขายาวเป็นพิเศษนะ ขอบใจมากแล้วก็ขอให้รอดปลอดภัยกับทุกๆเหตุการณ์ถ้ามันจะมีอะไรอีกเนาะในอนาคตข้างหน้านะ โมทนาสาธุ เนี่ยพระอาจารย์เห็นหมวกพ่อแล้วนึกถึงเหมือนกันนะว่า พ่อเขามีหมวกหลายใบเนาะ พอกลับมาถึงบ้านเนี่ย พ่อก็ต้องถอดยศถอดตำแหน่งจากการเป็นยศตำแหน่งใดๆที่อยู่ในที่ทำงานแล้วกลับมาเป็นพ่อของลูกทุกคนนะ เวลาพอพ่อไปทำงานพ่อก็ต้องสวมหมวกของความเป็นเจ้าหน้าที่ที่ต้องไปดูแลลูกน้อง เวลาพอพ่อไปโรงพยาบาลก็ต้องสวมหมวกของความเป็นคนไข้ที่น่ารัก ใช่ไหม นะไม่ทำให้หมอต้องอึดอัดใจเวลารักษาพ่อ เวลาพอพ่อไปเจอพ่อค้าแม่ค้าพ่อก็ต้องถ่อมตัวกลายไปเป็นลูกค้า เนี่ยพระอาจารย์ว่าพอเห็นหมวกพ่อแล้วก็นึกถึงว่า คนเราอะอยู่กันมากว่าจะหมดลมกันได้แต่ละหนึ่งชาตินะสวมหมวกกันหลายใบทีเดียว นะแล้วโดยเฉพาะอย่างเนี้ยพระอาจารย์เห็นว่า ในวัย80กว่าของพ่อที่เสียไปเนี่ย ทุกข์ที่สุดของพ่อแม่เนี่ยพระอาจารย์ว่าไม่มีอะไรเกินเรื่องทุกข์เรื่องลูกแล้วล่ะ นรกของพ่อแม่ก็คือลูก สวรรค์ของพ่อแม่ก็คือลูก เนี่ยแต่พระอาจารย์ถามลูกๆทุกคนดูแล้ว พระอาจารย์รู้สึกได้เลยสัมผัสได้ว่า พ่อเขาต้องไปดี เพราะว่า ถ้าลูกๆรักกันน่ะ ใช่ไหมพ่อแม่ก็ตายตาหลับ เขาหลับตาได้สนิทตั้งแต่ก่อนตายแล้วล่ะ เขานอนหลับได้เต็มตาเต็มตื่นตั้งแต่ก่อนตายแล้วล่ะ แต่บางบ้านเนี่ยพระอาจารย์มองเห็นเลยว่าทุกคืนพ่อแม่ไม่เคยหลับได้เต็มตื่นเต็มตาสักที แล้วอย่างเงี้ยจะใช้คำว่าตายตาหลับสำหรับบางบ้านพระอาจารย์ว่าใช้ไม่ได้นะเพราะขนาดตอนเป็นๆก็ยังทำให้พ่อแม่ตาหลับไม่ได้ และไม่ใช่ว่าหลับตาลงได้แล้วจะหลับจริงๆนะขนาดในฝันของพ่อแม่ยังฝันร้ายฝันเห็นลูกทะเลาะกันเพราะว่าตื่นขึ้นมาลูกก็ทะเลาะกันอยู่ จริงๆงั้นแต่บ้านนี้พระอาจารย์มองเห็นแล้วรู้สึกว่า ลูกทุกคนรักกัน อันเนี้ย ไม่ต้องไปนิมนต์พระมาสวดก่อนที่พ่อจะหมดลมด้วยซ้ำ เพราะลูกเป็นพระของพ่อแม่ไปซะแล้ว ใช่ไหม เมื่อลูกเป็นพระของพ่อแม่ทำให้พ่อแม่สบายใจ การหลับทุกคืนเขาก็หลับเต็มตื่น เขาก็เหมือนกับหลับไปแล้วก็ฝันเห็นสวรรค์ทุกวันแล้วเมื่อตายจริงๆเนี่ย จะบอกว่าเขาไม่ไปสวรรค์เนี่ยพระอาจารย์ก็ไม่รู้ จะใช้คำไหนแทนเรื่องนี้ได้อะนะงั้นเราใช้ข้อมูลเชิงสถิติก็แล้วกันว่า เมื่อ 30,000 กว่าวันที่ผ่านมาเขานอนหลับแล้วฝันดีทุกคืน งั้นในวันที่เขาหลับจริงๆแล้วไม่ได้ตื่นขึ้นมาเนี่ยที่ที่เขาไปแล้วมันเหมือนความฝันเนี่ยพระอาจารย์ก็ว่า มันก็ต้องเป็นฝันดีเหมือน 30,000 กว่าวันที่เขาเคยฝันมา ใช่ไหม งั้นอะไรก็ตามทีพระอาจารย์ว่า เรามาดูข้อมูลเชิงประจักษ์ดีกว่า ว่าถ้าลูกๆรักกันนะพ่อแม่ก็สบายใจ งั้นวันนี้เห็นหมวกแล้วก็ทำให้ได้ข้อคิด ว่าหมวกใบนี้ใบเก่าๆเนี่ยแต่ว่าส่งลูกมาได้ไกลเหลือเกินนะ
ขาเก่าๆของพ่อส่งลูกมาได้ไกลเหลือเกินจักรยานคันเก่าๆมอเตอร์ไซค์คันเก่าๆรถยนต์คันเก่าๆ แต่ว่าขับส่งลูกมาได้ไกลเหลือเกิน จนสุดท้ายจริงๆหมวกใบนี้ก็ต้องถูกถอดออกแล้วก็ไม่ได้ใช้ จักรยานคันนั้นมอเตอร์ไซค์คันนั้นรถยนต์คันนั้นสุดท้ายต้องจอดทิ้งหมด แต่เชื่อไหมว่ามันพาทุกคนมาส่งถึงที่ที่หนึ่งแล้ว แต่มันอาจจะไม่ใช่ปลายทางก็ได้แต่มันเป็นที่ที่พ่อเขามั่นใจว่าฉันส่งพวกคุณลงตรงนี้นะและฉันเชื่อว่าพวกคุณสามารถเดินไปต่อจนถึงปลายทางได้ด้วยตัวคุณเอง ไม่มีมอเตอร์ไซค์คันไหนไม่มีรถยนต์คันไหนที่ส่งลูกถึงปลายทางได้จริงๆมีแต่ส่งไปถึงที่ที่หนึ่งที่เขามั่นใจว่าลูกเนี่ย ไปต่อเองได้แล้ว เขาลงทุนกับการศึกษาของลูกไว้มากพอ จนเขามั่นใจว่า ลูกสามารถใช้การศึกษาของเขาเนี่ยไปต่อยอดจนสามารถ ไปใช้ชีวิตที่มีความสุขได้ นะงั้นก็ขอ อนุโมทนา กับการจัดงานศพของพ่อได้แบบสมเกียรติที่สุดแล้ว อย่าไปเปรียบเทียบกับศพอื่นเขา เราทำดีที่สุดของเราคำว่าสุดยอดของต้นหญ้าแต่ละต้นเนี่ยมันสูงไม่เท่ากันแต่มันสุดยอดของมันที่สุดเท่านี้แล้ว เราจัดงานศพของพ่อได้สูงสุดยอดที่สุดเท่าที่ยอดของเราจะทำได้แล้ว ก็จึงขออนุโมทนาบุญด้วยเนาะ ขอให้ดวงวิญญาณของพ่อได้รับส่วนบุญ 100% สาธุ